คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผง3โครงการ4ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนผู้นำในฝันของประชาชน ว้าว ทะเลสวยจังเลยครับ
นี่เพื่อนแปงทะเลที่เนี่ย สวยผิดกับที่เรามาคราวก่อนเยอะเลยนะ นายว่าไหม
ใช่ใช่แต่ก่อนนะเห็นมีแต่ขยะเต็มไปหมด หาดสะอาดสะอาดแบบเนี้ย พวกเราไปเล่นน้ำกันเถอะ เย้
เอ๊ะ
พวกคุณ พวกคุณ
พี่ทำดีดูสิครับ นั่นชาวบ้านเขากำลังทำอะไรกันน่ะ คุณลุงคนนั้นเรียกพวกเราด้วย
เดี๋ยวก็รู้ นั่นคุณลุงวิ่งมานั่นละ พวกเรากำลังช่วยกันทำความสะอาดชายหาด สนใจไปจิตอาสามาช่วยกันก็เชิญนะครับ ได้สิครับ พวกเราไปช่วยชาวบ้านเก็บขยะกันดีไหม
ฮะ ผมขอไปกับพี่ทำดีนะครับแม่ไข่
ได้จ้า ไปกันเถอะ เดี๋ยวแม่ทำอาหารรอไว้ให้ และเฮียไม่ไปกับเด็กๆเหรอ
ไม่ไปหรอกว่ามาพักผ่องอ่ะ
แล้วเฮียตงไหนๆก็ไม่ได้ไปช่วยเขาเก็บขยะ ก็มาช่วยเจ๊ทำอาหารดีกว่า จะนอนเอาไว้ไปนอนที่บ้านก็ได้
โอ้ยอาเจ๊ไข่ว่าเป็นถึงเจ้าของตลาดให้มาทำอาหารไรไงหรือไปทำนั่งแหละอ้วนลงเงินหรือก็ต้องลงแรง <laughs> อ้วนน้องละเสร็จแล้วปลุกอ้วนลอยนา
เฮียตงนี่ไม่ได้เรื่องเลย
เสร็จแล้ว เย้ ชายหาดสะอาดสวยงามด้วยมือเรา
คุณลุงครับ ที่หาดสะอาดแบบนี้ เพราะชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดใช่ไหมครับ ใช่ครับ พวกเราจะออกมาช่วยกันเก็บขยะ ดูแลทำความสะอาดชายหาดกัน ใครว่างๆก็มาช่วยกัน เพราะชายหาดก็เหมือนบ้านของพวกเรา ถ้าบ้านเราสวย คนก็อยากมาท่องเที่ยว พวกเราก็มีรายได้นะครับ
กลับกันบ้านแล้วเหรอจ้าหนุ่มๆ นี่เจ๊ทำอาหารไว้เต็มเลย
ครับ พวกเราช่วยคุณลุงกับชาวบ้านเก็บขยะริมชายหาดซะสะอาดเลยครับ
คุณลุงทานข้าวด้วยกันนะคะ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรครับ วันนี้ที่หมู่บ้านเขามีจัดงานกัน ผมต้องไปดูแลลูกบ้านนะครับ
เอ๊ะ คุณลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ผมขอตัวนะครับทุกคน อย่างนี้นี่เอง ที่แท้คุณลุงก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน และที่ชาวบ้านเต็มใจมาช่วยกันดูแลชุมชน ก็เพราะมีผู้นำที่ไม่ถือตัว ใส่ใจและช่วยแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิด ลงมือทำความดีเพื่อส่วนรวม เป็นตัวอย่างแก่คนทั่วไป
คุณลุงเนี่ยเป็นแบบอย่างผู้นำเหมือนที่น้องการเรียนมาเลยครับ คุณครูบอกว่าผู้นำที่ดีต้องมีหลักจริยธรรมที่เรียกว่า หลักพรหมวิหารสี่ก็คือ ต้องมี เมตตา คือความปรารถนาให้คนอื่นมีความสุข กรุณา คือ ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาคือ ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขาคือ การรู้จักวางเฉย หรือการวางใจให้เป็นกลางครับ
คนแบบลุงนี่แหละนะ ผู้นำในฝันของประชาชน ถ้าผู้บริหารบ้านเมืองเป็นแบบนี้ทุกคน ประเทศก็คงจะสงบสุข มีแต่ความเจริญ ไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้ เป็นเจ้าของตลาดซะเปล่า กลับไม่เคยช่วยอะไรคนอื่นเลย ใครไม่ช่วย เจ๊ไม่ให้กิน
แหมอาเจ๊ไข่ใจเย็นๆ ใครว่าอัวจะไม่ช่วย แล้วอัวกินเสกอัวล้างจานให้ลีมาแต่ตอนเนี้ยอัวขอกินกุ้งหน่อยนะ หอมเหลือเกิน
คุณผู้ชมครับ
คนมากมายหลากหลายความคิด
ผู้นำคือแบบอย่างที่ดี ด้วยคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีพร้อมในการดำเนินชีวิต
เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน
และการทำหน้าที่แห่งผู้นำด้วยความรักความเมตตา
เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
ช่วยเหลือเกื้อกูล และสร้างความสามัคคีสันติสุข
ท่ามกลางผู้คนมากมาย
ให้เกิดขึ้นในหมู่คณะ รวมทั้งมีความซื่อสัตย์สุจริต
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
ในการบริหารจัดการงานต่างๆ ให้สำเร็จรุ่ล่วงตามเป้าหมาย เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสังคม
แผง3 โครงการ4 ตลาดวิถีประชาธิปไตย
และประเทศต่อไปครับ
สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.